มาแกก็นั่งบวกรถเนี่ยรถอะไรนะที่ถนนของเทินทางหลวงเนี่ยบวกไปบวกเจอรถเบนซ์โอ้ยทำไมเลขมันดีไหมเอ๊ะเจอรถอะไรนะบรรทุกเอ๊ะเลขมันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วมันแล้วก็เสร็จแล้วก็มาที่ห้องสมุดร้านขายหนังสือที่ที่ที่ไหนนะที่ไทเปก็มาเจอแล้วเอ๊ะรหัสชีวิตเอ๊ะคนมันต้องมีรหัสชีวิตเป็นไงแกก็ซื้อไปอ่านดูแล้วก็ไปติดตามไปเรียนไปกับไปเรียนกับอาจารย์เสร็จแล้วพอเรียนเรียนปุ๊บอ๋อเลยเข้าใจเลยว่าคนเราต้องมีรหัสชีวิตด้วยถ้ามีรหัสชีวิตเนี่ยเราเข้าใจรหัสชีวิตเราปุ๊บเราก็จะ รู้แนวทางชีวิตเราไงนะ โอเคเนาะอ่าเลยก็เขาเลยก็เอาปีจีนมาร่วมด้วยคือว่าเป็นการกระทำอ่าอันนี้ความคิด อ่าเข้าใจไหม แปดตัวเลขอะไรนะ อดีตสองตัวนี่เลขอะไร อนาคตอ่าเข้าใจไหม แต่เลขในตัวเรามีเยอะเลยไหมหนึ่งก็มีสองก็มีสามก็มีสี่ก็มีห้าก็มีหกก็มีเก้าก็มี มันมีเยอะเหลือเกินแล้วเราไปดูตัวไหนอ่ะอันนี้ก็แปดก็มีอ่าเก้าอ่าสี่หกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าเลขอันไหนที่มันอยู่ในชีวิตเรามากที่สุดเราก็จะมีความผูกพันกับเลขตัวนั้นเยอะที่สุดเวลาเรานั่งเครื่องก็ดีไปฉี่ก็ดีบ้านเลขที่ก็ดีเอ๊ะทำไมเราเจอแต่ตัวเลขนี้เดี๋ยวเราจะไปรู้เองอ๋อที่ไหนได้ทำไมเจอนะเพราะว่ารหัสเรามาต้องมาฝึกฝนหรือว่าเราขาดตัวไหนเราต้องบางที่นะที่มาเลเซียเนี่ย บางอาจารย์น่ะ บางอาจารย์เนี่ยท่านจะบอกสมมติว่าเอ๊ะเราขาดตัวเลขอันนี้สมมติมีเลขเจ็ดเขาก็จะทำเอาเลขเจ็ดมาคอยห้อยคอไว้เออ ให้มีเลขเจ็ดเออเหมือนกับใครไม่มีอะไรนะเส้นวาสนาดูลายมือใช่ไหมตอนนี้เขาก็จะมีการอะไรนะ ไปอะไรนะสักสักให้เส้นวาสนาต่อขึ้นอ่าใครไม่มีเส้นเงินเส้นทองสักอ่า มันก็คล้ายๆกันเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันบางทีแล้วแต่คนเขาเอาไปทำธุรกิจยังไงเนี่ยแค่บางทีแค่ตัวเลขเนี่ยเอามาห้อยคอทำเป็นอะไรนะก็ขายได้นะขาดตัวเลขนี้เนี่ยแล้วแต่อันนี้ที่จริงล่าสุดเนี่ยอาตมาไปเจอที่ว่า lucky number เนี่ยบางคนเนี่ยเรียนจบไปไม่ได้จำอะไรไม่ได้ใช่ขอบวกเลข lucky number สี่ตัวเป็นปุ๊บเอาไปขายให้คนเนี่ยแป๊บโอ้โหได้รวยเลยนะเอ่ออย่างกับมิสเตอร์ชานเนี่ยแกไปเรียนที่สิงคโปร์ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นนะเงินไทยอ่ะแกแกว่าอาจารย์นี่ยังกักวิชาเนี่ยยังไม่สอนวิชาเลยว่ะแกเห็นอาตมาสอนโอ้โหอาตมามีอะไรให้หมดพุงเลยอาตมาทำไมสามอะไรนะประมาณแค่สองร้อยดอลลาร์ยังไม่ถึงเลยนะสิงคโปร์เนี่ยสองร้อยดอลลาร์ก็ประมาณห้าพันยังไม่ถึงให้หมดเลยแต่แกไปเรียนหมดไปเจ็ดแปดหมื่นเนี่ยอาจารย์ที่สอนก็ยังไม่สอนไม่หมดนะเขาไม่ให้เขากักวิชาอย่างกับ lucky number เขาก็ไม่สอนบวกแกเพิ่งมาบวกเป็นนี่ฮะโหอาจารย์บอกเขาหมดเลยเนี่ย โอเคเนาะอันนี้คร่าวๆนี่จำได้แล้วนะวิธีบวกถูกแล้วนะปีจีนหากันได้หมดหรือยัง ใครยังไม่ได้ยกมือถึงไหนอยู่ อ้าว อ่าโอเคต่อไป อ่าเราจะมาเขียนบวกกับลบตัวนี้หน่อยนะอ่าเราก็จะเขียนเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ศูนย์อ่าอันนี้ก็เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่าให้เขียนอะไรนะเขียนอะไรเขาเรียกเขียนอะไรนะ เขียนเขียนอ่า เขียนเขียนเนี่ยเขียนเลข
วันที่เท่าไหร่
เก้าตัวเลขศูนย์ก็เขียนด้วย อ่า
ที่
เขียนเสร็จยัง
เดือน เดือน เดือนสาม สิบแปด
ปากกาขีดมันเล็กไปนิดหน่อย วิดีโอ可以吗？大的可以了，可以。
那我换电池，
换电池，有一个电池坏掉了，对，我忘记跟你讲。
我跟你放个插销下去。
对对对对。โอเคนะ อันนี้อันนี้เขียนเสร็จแล้วนะ เราจะมาวงกลมแล้วนะ ขั้นต่อไปเดี๋ยววงกลมเสร็จแล้วเราก็จะได้อธิบายความหมายตัวเลขแล้วว่าเรามีตัวเลข เราดูของคุณตุ๊กตาตัวอย่างนะอ่ะหนึ่งเก้าหกสี่ใช่ไหมเราก็จะวงกลม อ่ะ อ๋อทำไมปากกามันแห้งหมดเลย ปากกาเนี่ยก็แห้งๆหมดเลย ถ้าไปจุ่มน้ำหรือว่าจุ่มมาเลยนะ
เติมหมึกครับ
นะไม่อันใหม่ๆเลยอ่ะมันแห้งอ่ะมันไม่ได้ใช้นานใช่ไหมเขามันร้อนนะอากาศมัน
อาจารย์ไปซื้อ ไม่เลือกยี่ห้อครับ
ก็เนี่ยเราเราลองไปขีดดูดินะว่า อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้ไม่อันนี้หนึ่ง เก้าเห็นไหม หก สี่ อ่าศูนย์ แปด มองดูกระดานด้วยนะถ้าไม่มองเดี๋ยวตามไม่ทันนะศูนย์
อาจารย์บางด้านนี้หมดเลยครับ
แล้วก็อะไร ฮะ ศูนย์แล้วก็หนึ่งเห็นไหม อ่าแล้วก็สอง อ่าสองให้เป็นขีดเป็นสามเหลี่ยมนะเพราะว่ามันเป็นเลขอนาคตนะเก้า อ่าแล้วก็สองอ่าสองถ้าเป็นราชชีวิตนะฮะเขียนเป็นสี่เหลี่ยมอ่า เราก็จะได้วงกลมไอ้เลขสิบเอ็ดเนี่ยใครที่มีสองแปดที่สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่งสองสองสองตัวนี้เราไม่ต้องไปขีดรวมเราแค่สองตัวข้างบนพอละ นะอันนี้ก็เป็นเลขอนาคตเหมือนกันแต่เราเดี๋ยวไว้คุยกันทีหลังเอาเอาแค่สองตัว นะ โอเคมาดูปีลบหน่อย หนึ่งเท่าไหร่ช่วยหน่อย เก้า
หก
หก
สี่
สี่
ศูนย์
ศูนย์
หก
หก
สอง
สอง
สี่
สี่ อ่าแล้วต่อ สาม สอง และห้า
ห้า
อ่าแสดงเราต้องมีวงกลมกี่วงแปดวง อ่าสามเหลี่ยมสองวงและสี่เหลี่ยมหนึ่งวง อ่า อ่ะให้วงกลมกันให้หมดก่อนเอา เดี๋ยวเราจะได้อธิบายอ่าเป็นยังไง ให้น้ำแก้วตะมาเป็นไงพี่ตุ้ยยกมัน มาวางตรงนี้ก็ได้
ดูดูเขายังงงงงเงงๆกันอยู่ครับอาจารย์
งงๆไม่เป็นไรวันแรกชั่วโมงแรกเนี่ยยังงงกันเลย ยังอนุบาล กำลัง ต้องต้องปล่อยวางกันเยอะๆหน่อย เดี๋ยวพี่เลี้ยงช่วยตรวจหน่อยก็ได้ช่วยตรวจหน่อยเดี๋ยวจะมาเอาไปสักเลขสักตัวหนึ่งเดี๋ยวมันเริ่มจะมีอะไรละอ่า วางวางตรงนี้ก็ใช่ นี่น้ำชาผมไม่ใช่น้ำชา อ่ะ อ่ะวงกลมเสร็จหรือยัง ฮะ
ยังไม่ได้เขียนตัวเลขเลยค่ะพระอาจารย์
ยังไม่ได้เขียนตัวเลขอ่ะไปไหนมาเนี่ย
ก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ฮะ
งง
เอาบอกให้ทำตามเป็น step step ไง
เอาใหม่
ฮะ ให้เขียนอันเนี้ย วันเดือนปีเกิดแล้วก็มาบวกกันได้เลขตัวนี้ อ่าอันนี้ก็มันกับปีลบปีจีนเมื่อกี้โปรตุ้ยหาให้ยัง
หาหมดแล้ว
หมดได้ปีจีนได้หมดเลยอ่าได้แล้วก็เขียนเขียนออกมาแล้วก็บวกรวมกันได้นี้อ่า โอเคอันนี้เรายังไม่ได้อธิบายความหมายนะเราให้ค้นหาตัวเลขก่อนอ่า นะ
เลขเก้าของของอดีตนั่นมีทั้งวงกลมและสามเหลี่ยมทับอยู่ใช่ป่ะคะ
ใช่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  อ่าเนี่ยวงกลมและสามเหลี่ยมนี่เป็นอันนี้ไงอ่า โอเคไม่เข้าใจไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวจะเริ่มอธิบายละ อ่าให้เขาทำเองสิเดี๋ยวเราเขาเราทำก็ทำเป็นให้เขาทำเอง
ดูดูดูเขาทำให้น้องเขาดูหนึ่งตัว
อ่าได้ได้โอเคมาดูนะวงกลมอ่าบางทีเนี่ยพอดีถ้าพี่เลี้ยงไปช่วยบอกข้างล่างเราก็สนใจพี่เลี้ยงแต่มาพูดข้างบนเราไม่ได้ดูปุ๊บก็เลยไปแล้วนะเดี๋ยวมึงไม่ทันกันนะ อ่าต่อไปมาดูนะมาดูวงกลมกัน อ่าในตัวเลขที่มันอะไรนะเราวงกลมกับไม่วงกลมมันต่างกันนะไอ้ที่มันหายไปเนี่ยอย่างกับของคุณคุณอะไรนะคุณตุ๊กตาเนี่ยเห็นไหมปีลบนี่เลขอะไรไม่มี เลขเจ็ดกับเลขแปดไม่มีเห็นไหม เลขเจ็ดกับเลขแปดไม่มี อ่ามันหายไปอ่าแต่หายไปนี่คือว่าถ้าไม่เสร็จอันนี้ปีนี้เลขอะไรหายไป เลขเจ็ดเลขห้าเลขสามไม่มี เลขห้าก็ไม่มีใช่ไหมเลขเจ็ดก็มีเลขสามก็ไม่มี ก็แสดงว่าไม่มีใครใครมีตัวเลขไหนหายไปบ้างมีไหมไม่มีวงกลมไม่มีสี่เหลี่ยมอะไรมีสี่เหลี่ยมไม่มีมีไหม
มี
มีค่ะ
อ่า มีใครมีทุกเลขไหม
หายสี่ห้าหกสามสอง
บางคนก็ไม่มีนะมีบางคนก็มีเกือบทุกเลขก็มีนะก็เคยเจอเหมือนกันนะอ่า โอเค เลขที่หายไปเนี่ยนะไม่มีสักวงเนี่ยคือว่าขาดการยืดหยุ่นเราไม่มีพลังตัวเลขตัวนี้อืมเอาเขียนไป ไม่มีสักวงนี่ขาดการยืดหยุ่นอ่า
ตัวที่ไม่มีวง
อ่า นะไม่มีวงขาดการยืดหยุ่นไม่มีพลังตัวนี้ อ่า เอา ถ้ามีหนึ่งวงเห็นไหมเลขห้าตอนนี้เราไม่ต้องไปสนสนใจสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลย เราก็ดูก็เลยถ้ามีหนึ่งวงเนี่ยเลขสามเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้ามีหนึ่งวงอ่อนไปพลังอ่อนไป อืมเนี่ยอันนี้เลขแปดหนึ่งวงหกหนึ่งวงสี่หนึ่งวงอ่าถ้ามีแค่หนึ่งวงพลังมันอ่อนไป อ่า ไม่มีสักวงเนี่ยขาดการยืดหยุ่นมีหนึ่งวงอ่อนไปมีสองวงอ่าสองวงนี่ครับเลขหนึ่งมีสองตัว เลขเก้าเอ่อสองตัวเลขสองสองตัว เลขศูนย์สองตัวสองสองตัวสี่สองตัวหกสองตัวกำลังพอดีอ่า มีมีสองวงพลังกำลังพอดี นะ มีใครมีสามวงไหม
มีค่ะศูนย์สามวง
มีใช่ไหม มีอะไรเลขอะไร
ศูนย์สามวง
สามวงใช่ไหมอ่าโอเคเลขหนึ่งใช่ไหม
เลขหนึ่งสาม
อ่าเลขหนึ่งสมมติว่าหนึ่งเก้า อ่าหนึ่งเก้าหกสี่เดือนสิบเอ็ดเนี่ยก็เจอละสามวงใช่ไหมเออนั่นแหละอ่าก็ถ้ามีสามวงพลังเนี่ยมันจะเยอะขึ้นละอ่าเราเลขหนึ่งพลังเลขหนึ่งเราก็จะเยอะหรือว่าพลังเลขสองแล้วแต่เรามีเลขอะไรเยอะอ่าถ้ามีสามวงขึ้นไปพลังจะเยอะพลังที่มันมีเยอะเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเราเรียนความหมายเลขหนึ่งถึงเลขเก้าเลขศูนย์อะไรจบแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาบอกวิธีไอ้เลขแค่ที่เรามีเยอะๆเนี่ยเราต้องโอนให้ตัวไหนได้บ้างเนี่ยก็เลขหนึ่งโอนให้ได้เลขนี้โอนให้เลขโอนให้ได้เลขไหนไม่ได้เดี๋ยวการโอนนี่เดี๋ยวเราหลังจากเรียนความหมายเสร็จแล้วก็ถึงจะบอกโอนนะอ่าคือว่าถ้ามีสี่วงมีไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีเลขอะไรสี่วง
สี่วงเลขสามครับ
เลขสามสี่วงเลยโอ้โหเยอะมากนะ เราเราแบ่งเป็นคนละโซนนะอันนี้โซนนี้สมมติว่าสาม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 เอออะไรเนี่ยนะอ่าใช่ก็คือว่าแสดงว่าสี่วง สี่วงนี้ก็แสดงว่าเขาเขามาเรื่องเลขสามเนี่ยเยอะมากเขาก็ต้องมาฝึกฝนอะไรอะไรเดี๋ยวเราอธิบายความหมายเลขสามอธิบายเลขหนึ่งอ่า สามวงขึ้นไปสี่วงขึ้นไปเนี่ยก็ต้องเหมือนกันก็ต้องโอนให้เลขที่มันขาดหายไปอ่าเลขที่มันหายไปเราสามารถโอนได้เดี๋ยวการโอนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกทีหลังนะอ่าแต่คือว่ามันแรงไปมีสามวงสี่วง
วงแรงไปครับ
ห้าวงมีไหม มีใช่ไหมอะไรเลขอะไรห้าวง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอ่ะเราเกิดอะไรหนึ่งเก้าเท่าไหร่
เก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
เดือนสิบสองวันที่สิบเอ็ด
เดือนสิบสอง วันที่สิบเอ็ดโอ้โหเห็นไหม
โอ
หนึ่ง้เก้าเจ็ดหนึ่งเดือนสิบสองก็มีเท่าไหร่ละสาม
สาม
บวกสิบเอ็ดอีก
ห้า
เป็นห้าตัวเลยโอ้แสดงว่าอันนี้แบบว่ายิ่งแรงใหญ่เลยนะมีหนึ่งห้าตัวนี้ก็แรงบางทีคนคนมันมีเลขที่แรงมันก็จะบางแรงกลายเป็นแบบว่าติดลบไปเลยแบบว่าแรงจนแบบว่า
โอเวอร์
over overload ละอ่าเนี่ยอันนี้ต้องเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราคุยเลขหนึ่ง
ห้าวงก็แรงเข้าไปอีกนะครับ เครื่องช็อต
เราฟังฮะ เนี่ยคุยเลขหนึ่งปุ๊บเรามาฟังเลยโอ้เลขหนึ่งเราเยอะเราเป็นยังไงนิสัยเราเป็นไงทำไมเราไม่ไม่รู้จักเราเดินไปเป็นพูดตามอยู่เราไม่เป็นเฒ่าแก่สักทีเราไม่ยังเป็นไม่เป็นอะไรอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันอ่าโอเคไหม มันอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะห้าวงหกวงก็มีเคยเจอเหมือนกันนะ หกวงก็มีเหมือนกันเคยเจอสมมติว่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดรวมตัวได้รวมได้สิบเก้าอีกโอ้บางคนในหนึ่งหกเจ็ดตัวเลยมีเหมือนกันเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะ จะไปต่อต่อเลย เส้นตรงนี้เลย โอ้ยวงแจ็คหล่อจังเลยนะ อ่าโอเค ไม่เซ็นไม่เซ็นไม่ได้ เซ็นไวอ่ะ อ๋อ
อ่าปีจีนใครยังไม่มี
ใครใครได้หมดแล้วยัง
ครบหมดแล้วใช่ไหม
เป็นยาวนี้ก็ได้ เพื่อเซ็น
ซื้อลาซาด้าร้อยกว่าบาท ของเกอร์บางทีเราไปแล้วไม่มีเน็ต บางที่มันไม่มี
เล่มนี้ต้องขึ้นเน็ตนะครับ
ไม่มีขาย
เล่มนี้ต้องขึ้นเน็ต
ไม่ได้แบบ
คือเน็ตครับบางทีเราไป บางทีมันไม่มีคลื่น
ขออภัยอ่าพอดีเขามีงานด่วน เอาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วแป๊บเดียวอ่าถ้ามีหกวงพวกไงสามสี่ห้าวงหกวงขึ้นไปก็ต้องโอนไปให้เลขอื่นโดยเฉพาะเด็กปีสองพันเห็นไหมสองศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่าเกิดศูนย์หนึ่งวันที่ยี่สิบอันนี้เลขศูนย์เยอะเลยอ่าอันนี้คือว่าถ้าเลขมันเลขที่ไหนมันเยอะเนี่ยมันก็แสดงว่ามันต้องโอนอันนี้เดี๋ยวเรื่องโอนนี่เดี๋ยวเขาเอาไปอันนี้นะโอเค อ่าไอ ไอตัวเลขตัวนี้เข้าใจยังมาถึงตัวนี้เข้าใจไหม เข้าใจแล้วบางคนจะไปอาหรับแล้วนะครับยังเพิ่งหลับนะตอนยังไม่ได้กินข้าวเลย อ่าต่อไป อ่าวิธีจำเลขนะเราจะเป็นเลขเนี่ยมันจะมีอยู่สองสองตระกูล อ่าตระกูลหนึ่งคือว่าเป็นตระกูลหยางตระกูลอิน เนี่ยเราเห็นไหมอ่าที่ใครใส่เสื้อเนี่ยไตโลเนี่ยไหมอ่าเชิญชูอกเนี่ยเออเนี่ยนะเออเนี่ยนะอินหยางนะอินนี่คือว่าไอ้สีดำๆไอ้ตัวหยางนี่คือตัวสว่าง อ่านะนั่งลงได้นั่งนะ เลขอะไรคือเลขหยางหนึ่งสาม ห้าเจ็ดเก้าอันนี้เป็นเลขหยางหยางนี่คือว่าเลขที่เป็น active นะ กระตือรือร้นไม่ต้องพูดพูดอะไรนะครั้งเดียวปั๊บจำได้เลยเราไม่ต้องมาบอกซ้ำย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 ้ำแต่ถ้ามีเลขนี้เยอะสอง สี่ หกแปดอ่าคือว่าถ้าภาษาไทยก็เลขคู่ นี่ก็เลขคี่อ่า เลขคู่เลขคี่เนี่ยอาตมาที่จริงเนี่ยอาตมาลืมบอกไปเมื่อกี้ตกหล่นเนี่ยอาตมาสนใจเรื่องตัวเลขนี้ตอนไหนหรือเปล่าประมาณปี สองศูนย์สองสามสองสี่เนี่ยจำไม่ได้นะประมาณตอนนั้นไปมาเลเซียไปเกาะมาเลเซียซาบ้าอยู่ที่เกาะลาบ้วนไปพักบ้านลูกศิษย์นะจะจัดคอร์สนี่แหละแต่พักบ้านศิษย์แต่มาจะเห็นตัวเลขอะไรนะสามสิบหกตัวที่อยู่ด้านหลังนะเราเปิดไปดูนะมันจะบวกบวกกันทุกแนวเลยนะไม่ว่าแนวตรงแนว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 ดิ่งแนวเฉียงแนวอะไรปุ๊บได้หนึ่งร้อยหนึ่งอ่า เลขอันนี้ทำมาเลยเอ๊ะแปลกอัศจรรย์น่าดูเลย มันมันคนมันวางได้ไงมันคิดได้ไงนะอ่าเราเปิดได้ใครมีหนังสือเนี่ยที่เอ่อข้างหลังสุดเลยหลังๆเนี่ยที่มีสามสิบหกตัวเนี่ยที่มีนั่นอ่ะอ่าพอดีเออเนี่ยนั่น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 เดี๋ยวเขาให้เขายืมมันหน่อย เนี่ยเราเนี่ยบวกได้หนึ่งหนึ่งอาตมาเจอตัวเลขนี้ปั๊บ เอ๊ะมันเป็นยังไงคนเขาบอกว่าให้อาตมาลองบวกดูแต่ก็บวกบวกบวกได้หนึ่งหนึ่งหมดทุกตัวทุกแถวเลยนะไม่ว่าแถวเฉียงแถวนอนแถวเลยอ่าเสร็จแล้วพอ พอพอนี่ปุ๊บอ่าสามีเขาเดินออกมาว่าหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ นะ เท่ากับสาม พวกนี้เออเนี่ยวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์พอดี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม โฟร์ ดี ออกเป๊ะเลยตรงๆเลยโอ้โหเสียดายน่าดูเลยไม่ได้ซื้อตั้งเออฮะ โฟร์ ดี คือว่าหวยรัฐหวยมาเลเซียไงสี่ตัวไงเออเออโตโต้อ่ะสี่ตัวเต็มเต็มเลย เออออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเลยโอ้โหถามโอ้โหโอ้โหถามว่าทำไมเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมคลื่นมันส่งข้างบนบอกว่าไม่มีใครซื้อสักตัวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเลขบางทีใกล้ตัวเรานะเราไม่รู้นะเออสุดท้ายละจะมาเริ่มสนใจตรงนั้นละอ่าแล้วก็อะไรนะ เจ้าของบ้านถามเลยถามเลยว่าเราก็กระตือรือร้นเรื่องตัวเลขกันถามพี่สาวว่าเฮ้ยรถคุณเลขอะไรคุณบ้านเลขที่อะไรตอนนั้นอาตมาตำหนักไม่รู้กำลังสร้างอยู่ไม่เสร็จมันยังไม่มีบ้านเลขที่เสร็จแล้ว อาตมาเริ่มแบกแยกได้ละอ๋อเขาว่าเลขสมมติว่าตกเลขสี่เลขสองเลขคู่อ่ามันอะไรนะเจ้าของว่าเออเลขคู่เนี่ยไม่ดีอาตมาก็เอาละฝังสมองไว้เลขคู่ไม่ดีอ๋อเลขคี่อ๋อดีอ่าตั้งแต่นั้นมานะอาตมาเริ่มเริ่มมีความคิดแยกละอ่ารู้ละเลขคี่ดีเลขคู่ไม่ดีเวลาขับรถเวลาดูบ้านเลขที่ละก็จะฝังสมองไว้ละเลขคู่ดีแล้วมาเจอรหัสชีวิตเนี่ยปุ๊บเนี่ยเอ๊ะเลยก็รู้ละอ๋อทำไมอันนี้มันเป็นเลข active อันนี้เป็นเลขเลขเจ็บเลขป่วยเลขเลขมันจะเป็นเลขตรงข้ามกันนะอ่าหนึ่งกับสองก็ตรงข้ามกันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันอะไรนะ สี่อ่าเลขสี่นี่ก็เหมือนกันมันก็เป็นเลขเลขอีนน่ะเลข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 คู่พวกเลขคู่เนี่ยมันต้องไม่ค่อยกระตือรือร้นต้องตอกต้องย้ำนะต้องผลักต้องดันอ่าใครถ้ามีเลขคู่เยอะมันก็ต้องเนี่ยมีต้องมีตอกมีย้ำมีอ่ามีผลักมีดันมันถึงจะไปแต่คนพวกที่มีเลข active เยอะๆอ่ามันก็ไม่ต้องไปอะไรนะ อ่ามันก็จะอัตโนมัติอ่ามันตั้งระบบอัตโนมัติทำเองอะไรเองหมดเลยอ่าบอกครั้งเดียวจำไปหมดเลยอะไรเนี่ยนะอย่างกับของคุณคุณตุ๊กตาเลขอะไรเยอะเรามาดูเก้าสามห้า
ไม่ต้องไม่ต้องผลักดันมาก
หนึ่งเห็นไหมแต่ดูเอ้ยไอ้สองสองหกสี่นี่เยอะมากกว่าดูดูเลขเลขอะไรเยอะ เลขอินเยอะเลขคู่เยอะเลขอินเยอะเลขอะไรนะ เลขอย่างไม่ค่อยมีเห็นไหมเออแสดงว่าอย่างไม่ค่อยมี
เขาบอกข่อยบ่มีสี่
โอเคนะเราเราแบ่งกันเราจำอย่างนี้นะมันจะตรงข้ามกันอ่าถ้าใครมีมีเลขคี่เยอะก็แสดงว่า
ไม่มีแต่มีแปด
active อ่ากระตือรือร้นถ้ามีเลขคู่ก็แสดงว่าไม่ค่อย active เท่าไหร่ต้องมีคนผลักดันอ่า อ่าโอเคต่อไป เลขทั้งหมดเนี่ยมันจะมีการพัฒนาไอ้รหัสชีวิตเนี่ยเวลาจะมานั่งดูคนเนี่ยบางทีเมื่อวานมีคณะหนึ่งมาไม่รู้คณะอาจารย์ จำชื่อไม่ได้คณะอาจารย์อะไรมามาเยี่ยมพามาหนึ่งรถตู้ ก็มีคนก็เห็นรหัสชีวิตแล้วสำนักรหัสชีวิตแล้วอาจารย์ดูดวงเป็นไหมอาตมาก็ใส่ว่าอาตมาดูดวงไม่เป็น เขาก็เลยอดดูเลยมาดูดวงเป็นแต่ถ้าถอดปัญหามามาถอดรหัสเป็นไหมเอออาตมาถอดเป็นนะแต่ให้อาตมาดูดวงเนี่ยอาตมาไม่ดู พอถอดรหัสเป็นไหมอาตมาเป็นอยู่อันนั้นอาตมาถอดได้เพราะว่าบางทีรหัสชีวิตกับการดูดวงเนี่ยมันจะต่างกันตรงไหนต่างกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้อันนี้เพราะว่าตัวเลขเนี่ยเราก็มีการพัฒนาแล้วก็ไม่ใช่ว่าคนอื่นมาพัฒนาเปลี่ยนแปลงคือว่าตัวเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเราขยับขึ้นขยับขึ้นจากระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะสี่จนถึงระยะสูงสุด ถ้าเป็นมรรคผลนิพพานก็คือว่าโสดาสกิทาอนาคาอรหันต์เราได้โสดาแล้วเราต้องเอา อนาคาหรือว่าอรหันต์เราต้องขยับขึ้นไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าอยู่แต่โสดาอย่างเดียวไม่ขยับเลยอย่างเงี้ยเหมือนกันเราเราเรียนตัวเลขเนี่ยเราก็มาพัฒนาตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ระดับไหนอยู่ประมาณไหนเราต้องพัฒนาตัวเองให้ขยับขึ้นไปขึ้นไป อันนี้แหละคือว่าการไม่เหมือนหมอดูนะหมอดูว่าหมอดูว่าเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราก็เนี่ยจนอยู่ตรงนั้นละจมอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไม่อะไรละแต่รหัสชีวิตเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะเราสามารถแต่เมื่อกี้อาตมาเปิดดูหน่อยเพราะว่าขออภัยหนังสือเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ตรวจเท่าไหร่นะเล่มนี้น่าจะคนที่ทำน่าจะเป็นคนที่ เท่าไหร่แต่มาก็จำไม่ได้นะนะหนังสือแต่มาแต่ละรุ่นออกมาเนี่ยนะแล้วแต่ลูกศิษย์ที่เรียนไปแล้วเขาไปปรับปรุงไปเรื่อยๆนะล่าสุดนี้อันนี้เป็นหมอโก้กับ
กุญแจ อยู่ในกระเป๋า
น้องปิ่นนะแฟนแกมามาช่วยทำให้
เอามาให้พี่ด้วยกระเป๋าอะ
อาตมาก็ไม่ได้เขาก็เล่มเก่าเนี่ยไปอัปเดตไปพัฒนาแต่มันยังไม่ค่อยได้ตรวจสอบเลยเขาพิมพ์มาแล้วมาให้อาตมาดูอาตมาก็ยังไม่ได้นั่งดูนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่แต่เมื่อกี้แอบเห็นเห็นหน่อยละมีตัวหนึ่งที่อะไรนะอ่าเนี่ยสี่ระยะเนี่ยอาตมานั่นก็รู้สึกจะผิดนิดหน่อยนะที่ผิดนี่เพราะว่าเขาว่าอะไรนะในนั้นเขียนว่าไงนะอายุเท่าไหร่สิบขวบมันเหมือนเล่มเก่าอ่ะเพราะว่าบางทีเขาเนี่ยบางทีคนที่เขียนหนังสือเนี่ยไม่ค่อยมานั่งเรียนจริงๆจังๆนะก็หนังสือไปพลิกไปไปมาก็เอาเนี่ยถ้ามันนั่งเรียนจริงๆจังมันก็จะเข้าใจอ่ารุ่นก่อนนี่คุณทัท่าโอ้เล่มนี้ยังถูกนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะตอนคุณตาท่านี่พันห้านะอาตมาก็โอ้โหตากหงายเลยว่าตอนนั้นรุ่นนั้นจะเก็บ ฟรีเรียนฟรีเขาก็ต้องมาซื้อเน้นมาซื้อหนังสือกันหมดเลยนะ รุ่นนี้มันมีระยะไหมที่เราเห็นระยะไหม เปิดไปตรงตรงที่ระยะระยะเนี่ยตรงหน้าแรกๆเลยอ่า
หน้าที่ห้า
หน้าที่ห้าหรือเปล่านะระยะนะอันนั้นจะนิดหน่อยนะเรามาปรับใหม่นะอ่ามันจะพัฒนาคือว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่เราต้องพัฒนา อ่าไม่ใช่เกี่ยวกับอายุนะอันนั้นมันจะเป็นว่าอายุเท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม
ใช่
ฮะ
อายุยี่สิบปีระยะที่หนึ่ง
ใช่ระยะเนี่ยนะที่มันเขียนระยะเนี่ยอ่าใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแต่มัน
หน้าที่ห้าใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออตรงนี้ตรงนี้ที่ที่วงกลมเนี่ยนะอันนี้ระยะอายุต่ำกว่ายี่สิบปีอายุอ่ายี่สิบเอ็ดปีอันนี้ อันนี้จะผิดนิดหน่อยนะผิดนิดหน่อยนี่คือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยสมมติระยะหนึ่งเราอายุอ่าประมาณสิบขวบเราเป็นหัวหน้าห้องแสดงว่าอาจเราจะเป็นเข้ามาระยะที่สองละ สมมติว่าเราเข้ามหาลัยเราเป็นประธานโรงเรียนประธานนี่เราอาจจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนอะไรนะนักศิลปะเป็นผู้นำเป็นอะไรหัวหน้าอาจจะเป็นระยะที่สี่หรือว่าระยะอะไรเนี่ยก็คือว่าแล้วแต่ว่าเราต้องดูตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ระดับไหน สมมติว่าคนมีเลขสามเยอะเนี่ยเห็นไหมเลขสามอย่างคนนี้เลขสามสี่ตัว เลขสามสี่ตัวเอ๊ะเลขสามระยะแรกนี่พูดไม่เป็น ระยะระยะที่สองโอ้ชอบศึกษาเราเรียน ระยะที่สามเอามาประยุกต์มาดัดแปลงเป็นของตัวเองอ่าระยะที่สี่นี่ก็คือเอาของที่ตัวเองเรียนมาเนี่ยมาประยุกต์ให้มันเป็นของใหม่ๆแสดงว่าก็ต้องดูว่าเราอยู่ระดับไหน โอเคไหม โอเคต่อไปเรามาดูเราไล่มาตั้งแต่เลขหนึ่งนะเลขหนึ่งจนถึงเลขเก้านะวันนี้เอาไม่แน่จนถึงเย็นเนี่ยเอาให้เลขศูนย์ให้จบเพราะว่าส่วนมากที่สอนเนี่ยปกติเนี่ยตัวเลขหนึ่งอ่ะถ้าอาจารย์ท่านสอนบางทีท่านพูดได้สามชั่วโมงแต่อาตมาไม่เอาอาตมาแค่ชั่วโมงหนึ่งแล้วครึ่งชั่วโมงก็พอละถ้าสามชั่วโมงนี่อาตมาเหนื่อยตายเลยยืนก็ปวดหลังปวดเอวด้วยนะเอาสักวันนี้เอาเลขหนึ่งถึงเลขเก้าเอาให้จบถึงเย็นเลยแล้วก็เลขศูนย์ด้วยอ่ายิ่งอากาศเย็นๆอย่างนี้สบายเลยโอเคเรามาคุยเลขหนึ่งกันนะตอนนี้กี่โมงละเอ๊ะนี่คัดใจใครใช่ สองสิงสองสิงสองสิง
น้องไอ้นี่ ที่ว่าตรงนี้
สิบโมงสามสิบเก้าโอเคอ่ะ
เขาเขาไม่ได้อะไร
เรามาคุยเลขหนึ่งกันนะเดี๋ยวเลขสองตามมา
เขาเขาเขาเขียน
เลขหนึ่งอ่ะใครเลขหนึ่งมีสามตัวสี่ตัวห้าตัวขึ้นมายกมือขึ้นสูงๆหน่อยสิ
อันนี้คือพฤศจิกายน เขาเปลี่ยนตรงนี้เป็น เปลี่ยนตรงนี้เป็นพฤศจิกายน
อ่า
ใช่ค่ะเป็นพฤศจิกายนค่ะแล้วก็จะได้จะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวเลข
แล้วใครรหัสอันนี้บ้างรหัสอะไรนะ เนี่ยอ่าสามเจ็ด
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
พฤศ เนี่ย
หรือว่าสองแปด
มันเลยกลายเป็นสภาคมจริงพฤษภาคมไม่ได้เขียนแบบนี้แต่นี่มันคือมันจะไปพฤศจิกายน
อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่า หรือว่าได้สิบเก้า
มันจะต้องเป็นกายน
ได้สิบเก้า อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้ก็อะไรที่มีหนึ่งเยอะๆเนี่ยก็จ้องดูเนี่ยนะหรือว่าเกิดเดือนเดือนเท่าไหร่เดือนสิบเอ็ด อ่าวันที่สิบเอ็ดอ่าพวกที่มีหนึ่งนะเจ็ดหนึ่งอะไรเนี่ยเรามาดูกัน พูดถึงเลขหนึ่งนี่เราคิดถึงอะไรเนี่ย นะ
พระอาทิตย์
อ่าโอ้พระอาทิตย์อะไรพระอาทิตย์อยู่ตั้งไกลเลยคิดถึงพระอาทิตย์นะ เราเราเห็นไหมตึกที่สูงสูงไทเปใครเคยไปไทเปบ้าง อ่า
ไปแต่ไม่ได้ขึ้น
ตึกอะไรนะ ฮะ
ไปแต่ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมหนึ่งศูนย์หนึ่งโดเดเลยนะหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบว่าจุดที่อะไรนะกลมๆอ่ามีจุดตำแหน่งอยู่ศูนย์ศูนย์อ่าคือว่าเป็นจุดที่โฟกัสนะสังเกตตัวหนึ่งไหมอ่าตัวหนึ่งเลขจีนจะเขียนในขีดเดียวใช่ไหม อ่าเลขอาราบิกจะเขียนยังไงนะ อ่าใช่ไหม ไอ ใช่ไหม ไอ หรือว่าหนึ่งเนี่ยไหมหนึ่งอาราบิกใช่ไหม ไอ ตัวเลขหนึ่งขีดเดียว
อันนี้เลขโรมันใช่ไหมครับ
แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งของไทยนี่ยังไงเออ จุดแล้วก็วงกลมไหมสัญลักษณ์หนึ่งนี่ก็คือว่ามันจะอะไรนะเป็นยังไงเหมือนกับจุดวงกลมๆแล้วมีจุดดำๆอยู่จุดหนึ่งอ่าเหมือนกับที่เรายิงธนูอะไรมันจะมีจุดตรงกลางเราต้องเล็งเป้าให้ชัดเจนอ่า เลขหนึ่งเป็นยังไงบ้างเรามาดูนะสี่ระยะอ่าใครที่มีหนังสือด้วยก็เปิดไปด้วยนะอ่าจะดูจะไม่จดก็ได้หรือว่าจะจดก็ก็ด้วยก็ได้นะเอาตามเราสะดวกนะอ่ะตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้า เริ่มเข้านะก็ <coughs> โอเค อ่ะความหมายเลขหนึ่งอ่าระยะที่หนึ่งอ่าระยะที่หนึ่งนี่คือว่า เป็นอะไรนะมีทิฏฐิแรง มีอีโก้สูงเนี่ยตัวตะอัตตาตัวกูเนี่ยหลวงปู่พุทธทาสตัวกูตัวอัตตาตัวกูอีโก้สูงอัตตาสูงแล้วก็ อะไรนะทิฏฐิแรงไม่ฟังใครไม่ยอมใครหัวดื้อ
อืม
เป็นไหมเป็นไหม
อืม
ใครที่หนึ่งสามตามตัวเนี่ยขึ้นไปอ่ะ
ใช่พระอาจารย์เขาอื้ออยู่ค่ะพระ
ฮะ
เออ
อาจารย์
ฮะหัวดื้อนะ
ครับใช่เลย
ใช่หัวดื้อเป็น
ใช่เลย
มีตัวกูมีตัวอัตตา
ไม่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 
มีทิฏฐิไม่ฟังใครไม่เชื่อใคร
ไม่เชื่อใครไม่เชื่อใคร
เชื่อตัวเอง
อ่าพวกนี้ไปไหนก็
ไม่เชื่อใคร
เนี่ยหัวกระเทียมลีบหัวเดียวนะคือว่าไปคนเดียวทำคนเดียวนะเพราะว่าทิฏฐิแรงแล้วก็เป็นคนยังไงบ้างอืม
ปีจอนี่ดื้อหายห่วงอยู่แล้วครับ
อ่า
ดื้อ
อ่าแล้วคนพวกนี้จะทำอะไรเขาต้องมีอะไรนะเป้าหมายกันจะมาตำหนักเนี่ยต้อง
ครับเหมือนกัน
ดู search ดูถามแล้วถามอีกนะพิกัดหน่อยที่อยู่หน่อยเบอร์โทรน่ะมาปุ๊บเนี่ยต้องมาแบบว่าไม่หลงไม่เลยเลยเป๊ะเลยเป็นไหมเลขหนึ่งเนี่ยต้องดู search ดูว่าป้ายดูอะไรที่อยู่ที่อะไรให้ชัดเจน
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
อ่าสมมติว่าจะมาเรียนก็เหมือนกันก่อนจะมาเรียนก็ต้องหาดูว่าเอ๊ะ
โก้สูงไม่ฟังใครดื้อ
เรียนนั้นนี่เป็นยังไงต้องไปค้นคว้าไปศึกษาเป้าหมายจะเคลียร์ชัดเจนก่อนนะว่าจะทำอะไรจะมีอะไรจะสร้างบ้านจะซื้อที่ดินอะไรต้องทำอะไรคือว่าเขาจะมีตั้งเป้าไว้ก่อนอ่าปีนี้จะตั้งเป้าไว้สิบล้านหรือว่าจะทำอะไรเขาจะทำมีเป้าหมายก่อนทำอะไรเลขหนึ่ง โอเคเป็นไหมตรงพวกเราที่มีเลขหนึ่งเยอะๆนี่มีไหม
เห็นค่ะ
เป็นใช่ไหม
ทีนี้ต้องมาสำรวจก่อน
อ่า เออต้องมา survey ก่อนนะเออว่า
ต้องมา survey ก่อนว่าตรงนี้นะ
ที่นี่ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเรียนแล้วขับรถไม่เลยหรือว่าอะไร
เลขหนึ่งสองวงหรือสามวงครับ
สามค่ะ
เนี่ยนะ
นะครับผมสามแต่ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า เสร็จแล้วเลขหนึ่งเรามาดูอ่าถ้าเรามีอันนี้ปุ๊บเนี่ยอ่า อ่าแล้วก็เลขหนึ่งเนี่ยเป็นคนพึ่งตัวเองมาแต่เด็กๆนะถ้าระยะที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ไม่ใช่แต่แต่เด็กโตขึ้นมาอายุสิบขวบยี่สิบขวบสามสิบขวบตลอดจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ต้องพึ่งตัวเองมาตลอดเลย
จนปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หาอาศัยใครไม่ได้เพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขตัวที่แบบหนึ่งถึงเก้าเนี่ยมันมันเป็นผู้เป็นมันนำหน้าไม่ใช่ว่าสองนำหนึ่งมันมานำก่อนนะก็เลยก็ต้องอะไรนะเป็นผู้นำเป็นอะไรตลอดอะไรนะเป็นอะไรนะพึ่งตัวเองมาตลอดเลย
ก็หาเงินต่างๆสร้างสรรค์
อ่ะเมื่อเลขหนึ่งเนี่ยพึ่งตัวเองด้วยลำแข้งตัวเองอะไรเองอ่า
นะคะได้ค่าเสียมองโลกแง่ดี
เป็นตัวของตัวเองป๊บตั้งแต่เด็กๆละอ่าระยะที่สองควรเป็นอะไรขยับขึ้นมา
เชื่อถือได้มีความคิดริเริ่ม อ่ามีความคิดริเริ่ม
คุณ
ผู้นำเป็นหัวหน้าคนเป็นหัวหน้าคนนี่เราเราไม่ใช่ว่าเราอายุหกสิบถึงเป็นหัวหน้าคนห้าสิบเป็นหัวหน้าคนไม่ใช่นะ
เป็นมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมีแต่อะไรนะเป็นหัวหน้าห้องเป็นประธานห้องเป็นประธานโรงเรียนเป็นนายกอบตเป็นอะไรเขาจะโยนจับมาโยนเอาตำแหน่งให้เราเราไม่อยากจะเป็นแต่เขาจะเอาให้เราเป็นตลอด